ทำไมกูรู้สึกกลัวๆแต่ก็ไม่ไล่นะตัดสินใจมาแล้วก็ต้องคุยกับเขาจ่าโบในป่าในดงแบบเนี้ยจ่าโบมายืนอยู่คนเดียวไม่กลัวผีหรอกเหรอ
ไม่กลัวหรอกจ้า
เยี่ยวจะแตก ปวดเยี่ยวก็ปวดปวดขี้ก็ปวด มาเจอเสียงอย่างเงี้ยจ่าโบเสียงเย็งๆนะจ่าโบ ในป่าแบบเนี้ยนะมันน่ากลัว เอาอย่างนี้แม่บ้างอาจ่าโบอยู่ตรงไหนอะอ้วอยากไปส่ง
อยู่ไม่ไกลหรอกจ้า
อยู่ตรงไหนอะ
บ้านอยู่ตรงนู้น
ดูเหมือนจะไกลนะ ตรงนู้นแต่ก็ตรงนี้นี่เองจ่าโบเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวอ้วไปส่งเลยเอง
จะดีหรอจ้า
หรือกูจะกลับบ้างดี ก็ตั้งใจแล้ว <laughs> ตั้งใจแล้วดีดีเดี๋ยวอ้วไปส่งเลยเอง ไม่ต้องกลัวนะจ่าโบนำทางอ้วไปเลยเดี๋ยวอ้วไปส่ง ไม่คุงอุ้ยอุ้ยอุ้ยจ่าโบ เป็นไรอ่ะหรือเดินเหยียบอะไรเข้าแล้วอาจ่าโบอ้วเป็นห่วงนะ ขี้จะแตก จ่าโบเอาอย่างนี้นะสงสัยหรือเนี่ยจะเจ็บขาคงไปไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวแล้ว
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวอ้วพาไปส่งครึ่งหลังอ้วเลยเดี๋ยวอ้วแบบไปส่งครึ่งหลังอ้วเลย
แบกไหวแน่นะ
กลัวเหมือนกังกลัวว่าจะเดินเหมือนพ่อเหมือนกังอ่ะ อาจารย์โบแต่ก็ไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่ ลองดูอาจารย์โบลดมั่งนะตัวจะเท่าดวงแก้วอยู่แล้วนะ <laughs> จ่าโบ ว่า มันนี่จังหยอกว่าตลอดจ่าโบครึ่งหลังครึ่งหลังเลย
ปากไม่ดี
เขาว่าคงปากหวาน
เดี๋ยวไล่ไปอยู่คณะขวัญใจซะ
อย่าพูดอย่างนั้นจ่าโบอย่าพูดอย่างนั้น ขนาดมีงานทุกวันอัวก็ไม่มีใจแหลกอยู่แล้ว ถ้าไล่ไปอยู่คณะนั้นสงสัยต้องขายบ้านขายรถ อย่าโบข้างหลังเลยไม่ต้องห่วง แบกข้าวสารยังไม่หนักขนาดนี้ ไปจ่าโบไปกับอัว
ไปแล้วครับ
ไปกับอัวเดี๋ยวอัวไปส่ง
เดินไวๆหน่อยสิจ๊ะ
ไล่ ไล่ มาเลยมาเลยเดี๋ยวอ้วไปส่ง
เดินไวๆหน่อย
จ่าโบ
เดินไวๆหน่อยสิจ๊ะ
ใจเย็นก่อน ตอนนี้ จ่าโบได้กิ่งไหม เราว่าเราเดินผ่านปากขี้กันแล้วล่ะ มันกิ่งเหม็งเหม็งกิ่งมันไม่ค่อยดี จ่าโบ
จ้า
ไหนๆก็จะถึงบ้านแล้ว เนี่ยอัวเดินมาไกลอัวก็เหนื่อยจ่าโบมีอะไรจะตอบแทนให้อัวไหม
พี่อยากได้ อะไรละจ๊ะ
ไม่อยากได้อะไรหรอกก็แค่อยากจะ หอมแก้มจ่าโบสักทีสองที
หนูอายจ้า
ไม่ต้องอายหรอกจ่าโบ ในป่านี่มีแค่เราสองคนเนี่ยจะถึงบ้านแล้วเนี่ยคิดซะว่าเป็นค่าเหนื่อยตอบแทนน้ำใจพี่ก็เลี้ยวกันนะพี่ขอหอมแค่ทีเดียวก็พอ
หอมข้างเดียว พอเลยจ้า
ถ้าไม่พอถ้าเกิดว่าติดใจเดี๋ยวหอมแม่งสองครั้งเลยถ้าเกิดสองครั้งยังไม่หนำใจเนี่ยเดี๋ยวจุบปากเลย
จริงป่ะ
จริงจ้ะ ขอหอมหน่อย
ได้ จ้า
ได้ เอาแล้วนะนับหนึ่งนับสองนับสาม
พี่จ๋า
จ๋า
ทำไมไม่หอมสักทีนะจ๊ะ
พี่กำลังตัดสินใจอยู่ สงสัยตาจะฝาด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ เอ๊ะจ่าโบเกาะไว้แน่นๆมีล็อกด้วย มีล็อกด้วยอย่างเงี้ยปล่อยยาก จ่าโบ อัว เดี๋ยวเราจะขอหอมอีกรอบนะจ่าโบนะ
ได้ จ้ะ
โอ้ย หรือ เอาอะไรมากัดหลังอ้วเปล่า มันรู้สึกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนับแล้วนะนับหนึ่งนับสองนับสาม จะโบ
พี่จ๋า
จ๋า
ถอดเสื้ สิจ้า
กูอยากกลับบ้าน เขาทำเหี้ยอะไร จะโว้
ถอดกางเกงด้วยมา
มึงอยากไล่ได้ไหม มึงอยากไล่ได้ไหม มึงรู้มึงหลอกกูอะ กูลูกมีพ่อมีแม่นะ มึงอยากไล่ใช่ไหมมึงอยากไล่มึงเอาไป มึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยและเอาไปซักด้วยอีไปแล้ว
พี่จ๋า
อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่หลงมาอีกทางครับ
โคตรน่ากลัวเลย ช่วยด้วย
โอ้โห
ไอ้บ้าเอ้ย ต่อยแม่งเลย เฮ้ยมึงเป็นอะไร เป็นอะไร เหลือแต่ป้ากำม้าตัวเดียวเนี่ย แล้วไวหมดไวโอ้โหพูดไม่ออกเลยพูดไม่ออก เป็นไงเป็นไงอะ มึงพูดมาเลย จะถุยก็ถุยมาขาดอยู่ได้หน้ามือ
กูแยกกังแล้ว แยกกังเลี้ยว
อ๋อมาแยกกันแล้ว
แยกกังเลี้ยว
อ๋อแยกกันแล้ว
ไม่ยุ่งเลี้ยว
ไม่ยุ่งแล้ว อ๋อทำไมไม่ถูกใจเหรอ
ไม่มีเสื้อกับกางเกงใส่
เอาของกู
ไม่รู้ไปของลืมไว้ไหน
เอาของกูไหมเดี๋ยวกูก็ถอดแล้ว
เอาไปเลยกูยกให้เลย
แน่ใจนะ
เอาไปเลย
ไปไกลๆเดี๋ยวป่าแถวนี้จะ ลั่น สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีจ้ะ
ทำไมถอยยาวขนาดนั้นนะเรา เสียงเป็นอะไรอ่ะเธอ น่ารักเป็นคนเหนือหรือเปล่าพูดช้าๆยานๆอย่างเงี้ย
เป็นคนที่นี่จ้ะ
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอ
จ้ะ
อยู่ที่ไหนก็ได้ ไปอยู่กับเราไหม บ้านอยู่ไหนอะครับบ้านอยู่ไหนอะครับไม่กลัวเหรอครับ
บ้านอยู่ ตรงนู้น
อยู่ซะมืดเลย น่ากลัวน่ากลัวแล้วไปคนเดียวไม่กลัวเหรอจ๊ะ
กลัวเหมือนกันจ้า
ถ้ากลัวไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านกันไหม อยากจะไปที่บ้านอยากจะไปส่งให้ถึงในห้องเหรอ
ไปก็ไป จ้า
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง น่า
โอ้ย
รัก เป็นไรอ่ะ
สะดุดรัก
จะดุดละ โคตร น่ากลัวเลยอ่ะ ไหนมันน่ากลัวไม่รู้เนาะ ขนลุก
จะไป
ปกติเจอผู้หญิงก็อย่างอื่นลุกวันนี้ขนลุก และเดินไหวไหมล่ะ
ไม่ไหว แล้ว
ไม่ไหวแล้วถ้างั้น ขี่คอไม่จ้า
ไหวไหมล่ะ
ตัว เท่าถังน้ำมันพี่ยกมาแล้ว ขึ้นสิ โอ้นี่แค่แขนเหรอ ไหลตกเลยนั่นนะเมื่อกี้เนี่ย แค่แขนนั่นน่ะ โอ้โหไหนลองขึ้นทั้งหมดสิ เอาสิเอาให้หมด
จะขึ้นแล้วนะ
จ้าขึ้นเลยโอ้โห ที่บ้านทำลงน้ำแข็งไหมเนี่ย มือนี่เย็นเจี๊ยบ ขึ้นมา
มันหนาว
จ้ะขึ้นมาเลยไม่ห่วงพี่อุ่น ไม่ต้องพูดมาก เดินเลยแล้วกัน
พี่ก็ชอบล้อเล่น
พี่ไม่ล้อเล่นหรอก เหมือนเอามอไซค์ขึ้นหลังกู เกาะแน่นๆนะจ๊ะเกาะแน่นๆ
จ้า
อย่าปล่อยนะ
พี่จ๋า
จ๋า
อย่าปล่อยนะ หนูกลัวตกจ้า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พี่ต้องผูกหนูให้แน่นๆนะจ๊ะ
พี่ ไม่ต้องห่วงไม่มีหลุดแน่นอนพี่เอาขึ้นหลังมาแล้วผูกซะแน่นเลย
อ๋อ หนูหายใจ ไม่ออก
หายใจไม่ออกก็หายใจเข้าสิจ๊ะ โอ้โหแม่แต่คุณบุญช่อง กินอะไรเข้าไปเนี่ยเธอ ไม่ต้องห่วงนะนี่มัดแน่นเลย
พี่จ๋า
จ๋าโอ้โหเมื่อยขาไป
เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยทนได้จ้ะแต่เหม็นฉันจะทนไม่ค่อยได้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวอาบน้ำด้วยกันเลย
ในป่าน้ำมันหายา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก ฝน
น้อง
ไม่ตก
ขี้เล่นนะเนี่ย ทำไมหยิกหลังพี่ตลอดเลย เอ้ามือก็อยู่นี่แล้วใช้อะไรอีกอ่ะ
พี่
ขา
ขี้เล่นนะ
ตอนเด็กๆพี่เล่นขี้เลยนะ กินเข้าปากเลยน้อง
พี่จ๋า
จ๋า
รักหนูป่ะ
รักสิฮอป
จะรักหนู
อะไรอ่ะ
หนูทนไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะทนไม่ไหวได้ไงอ่ะ
ก็หนูรักพี่
ไหม มันไม่สยิวมันเสียวหลังยังไงไม่รู้เนี่ย
พี่จ๋า
จ๋า
หนูหายใจไม่ออกนะจ๊ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วอ่ะทนอีกหน่อยนึงแต่พี่ขอกำลังใจเป็นการหอมแก้มทีนึงได้แล้ว
เอาอีกละ
ไม่อ่ะอีกแล้วอะไรอ่ะ
จะหอมหนูจริงเปล่า
หอมจริงๆหอมจริงๆหอมจริงจัง
อย่าโกหกหนู นะ
ไม่โกหกหรอกไหนเอียงแก้มมาเซเอียงแก้มมา
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว ไว้นะ
นึกถึงทำไมล่ะแค่หอมกันเฉยๆไหนเอียงมาเซเอียงมาเอียง
จุ๊บสิ พี่จ๋า
ว่าไง
ทำไมไม่จุ๊บสักที ล่ะ
ขี้เกียจเอี้ยว ลงเถอะ อยากกลับบ้านแล้ว
หอมสักทีสิ
ไม่ได้
ทำไมไม่หอมสักที ล่ะ
ลงเถอะ
หอมที สิจ๊ะ
โอ้ ให้หอมผี ไม่ต้องเลยผีมายุ่งกับหัวกูเนี่ย
หอมสิ
ไม่เอาอะจะกลับบ้านเดี๋ยวปล่อยให้ยืนและเดินไปเองนะ
ไม่
อ่ะยืน
โอ๊ย ขาหนูงอ
ก็ยืนสิพี่ไปแล้ว
หนูไปด้วย โอ๊ยเวียนหัว
ปล่อยมึงไม่ลง ลงไปแล้วคุณกูไม่อยากอยู่กับมึงแล้วอ่ะ
หนูอยากอยู่กับพี่
โอ้ย เย้ย
มึงด่าใครวะ
ขอโทษ หนูขอโทษนะหนูขอโทษครับ
ไม่ต้อง
ร้อง
ไม่ ลง
บอกให้มึงร้องไง
หนูไม่ ล
มึงจะร้องไหม
ง
มึงร้องไหมแก กูทนไม่ไหว
พี่พายเรือ เฮ้ย พี่พายเรือ พายงามเองพี่พายงามเองเป็นอะไร เป็นอะไรพี่เดี๋ยวตั้งสติก่อน ไปเจออะไรมา โอ้โห
ตายครับ
พี่
ตายเคยเลยค่ะ
เดี๋ยวเป็นไงบ้าง
เคยอยู่เลย